ชื่อมาแล้ว นี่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  ด้วยการบอกมือให้ด้วยนะ ให้บอกมือให้ด้วยเหรอ เออ มามามา เอ๊ ไปไหนล่ะ เธอไปไหนเธอจะไปไหน มามา ไม่ใช่ตัวนี้ ไปไหนล่ะเธอ จะวิ่งไปไหนล่ะเธอ โอ้โห ต้องพาเขาไปเล่นเกมก่อนนะเนี่ย Apple Stars Apple Star เปิดเสียงหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ หมุนดูสิ สวยๆนะ อ่ะจะให้เล่นเกม นะ พาเธอไปเล่นเกมตรงนี้กัน ดูโฆษณาก่อน เอ๊ะจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็ว ได้อีกอันนึงไหม ไม่ทันค่ะไม่ทัน ก็ได้เยอะอยู่นะ เยอะเลยได้เยอะเลย เย้ กดรับก่อน ตกลง เราก็จะเข้าไปตรงนี้ แล้วเราได้หรือยังตรงนี้นะ
This calls for a party!
โอ้ยพิงกี้พา ย
Let's get this party started!
โอเคพิงกี้พาย ได้ไหมล่ะ
Best day ever!
ได้ไหม ไม่ได้นะ
Hello? Party time!
ตัวไหนก็ไม่ ได้
Hey, every pony!
เล ย ไม่ได้อะไรเลย โอเค เขาจะมาคุยกันไหมจะมาคุยกันไหม เนี่ย เขามาคุยกันไหม มันเยอะมากเลยนะ เขาจะมีใครโบกมือให้ เขาคุยอะไรกัน เขาคุยอะไรกัน ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ โอ้ มันน่ารักไหมล่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่105นะ ตอนนี้นะ อยู่ที่105แล้วก็เกมใหม่ยังเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปว่าเกมใหม่เนี่ย มันจะได้เมื่อไหร่นะ ต้องรอก่อน